ความเคลื่อนไหวสองนักชกไทยพร้อมชิงแชมป์โลกสองวันซ้อนที่ประเทศญี่ปุ่น โดยนักชกคนแรกของไทยที่จะขึ้นชกชิงแชมป์โลกนั่นก็คือธนันชัยนครหลวงโปรโมชั่นเขาเป็นรองแชมป์โลกอันดับที่แปดในรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ซึ่งเขาจะขึ้นชกกับทางเซโงยูริอากุยแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ชาวญี่ปุ่นในวันที่สิบสามตุลาคมนี้ส่วนในวันที่สิบสี่ตุลาคมจะเป็นทางเพชร ซี พี เอฟ รองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งผู้ท้าชิงชาวไทยซึ่งเขาจะขึ้นชกชิงแชมป์โลกกับทางจุนโตะนากาตานิแชมป์โลกรุ่น bantamweight ของ ดับเบิลยู บี ซี ชาวญี่ปุ่นที่อาริอาเกะอารีนาในกรุงโตเกียวโดยจะมีการถ่ายทอดสดทาง อี เอส พี เอ็น พัทในสหรัฐอเมริกาสำหรับทางจุนโตะนากาตานิเขามีสถิติการชกชนะ ยี่สิบแปด ครั้งชนะน็อก ยี่สิบเอ็ด ครั้งเขายังไร้พ่ายจุนโตะเขาเป็นแชมป์โลกสามพิกัดรุ่นในวัยเพียง ยี่สิบหก ปีไฟล่าสุดเขาเพิ่งเอาชนะน็อกวินเซนต์เอสโตลาวิโอด้วยหมัดเข้าที่ลำตัวในยกแรกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาและเขาก็หวังว่าจะเอาชนะเพชร ซี พี เอฟ ด้วยวิธีเดียวกันสำหรับทางเพชร ซี พี เอฟ สถิติการชกของเขาชนะ เจ็ดสิบหก ครั้งเขาชนะน็อก ห้าสิบสาม ครั้งเขาแพ้ หนึ่ง ครั้งส่วนมากเพชรเองจะชกที่ประเทศไทยเกือบทั้งหมดยกเว้นครั้งเดียวที่เขาแพ้กับทางทาคุมะอิโนเวะแชมป์โลกในรุ่น bantamweight ของ ดับเบิลยู บี เอ คนปัจจุบันที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบแปด นี่จะเป็นการขึ้นชกชิงแชมป์โลกครั้งแรกของนักมวยซ้ายในวัย สามสิบ ปีจากประเทศไทยและเขากำลังเผชิญหน้ากับหนึ่งในนักชกปอนด์ต่อปอนด์ที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้สำหรับทางจุนโตะนากาตานิถ้าหากเขาชนะไฟนี้ไปได้ในไฟหน้าเขาก็มีข่าวลือว่าเขาจะขึ้นชกกับทางทาคุมะอิโนเวะในการชกเพื่อรวมแชมป์โลกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ต่อไปนั่นเอง